เขื่อนยักษ์จักรพรรดิสีจิ้นผิง อันแข็งแกร่งกับสงครามพระเจ้าภาคสอง หลังจากภาคแรกพระเจ้าได้ส่งมวลน้ำจำนวนมากให้เขื่อนสามผาจนล้นสันเขื่อนไปถึงเจ็ดรอบ ก็ไม่สามารถทำลายเขื่อนยักษ์สามผาของจักรพรรดิสีจิ้นผิงให้แตกลงได้ สร้างความปิติยินดีให้สาวกจำนวนมากที่จักรพรรดิสีจิ้นผิงของเขาสามารถเอาชนะพระเจ้าได้มาตลอดในภาคแรก นอกจากจะรบกับจักรพรรดิสีจิ้นผิงแล้ว พระเจ้ายังต้องออกแรงรบกับพลังมหัศจรรย์ที่คอยปกป้องมวลชีวิตของลูกหลานจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของจีนอีกจำนวนมากที่คอยส่งกระแสจิตช่วยปกป้องแผ่นดินจีนของพวกเขามาอีกด้วย และนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าเสียหน้าอย่างรุนแรงที่ไม่สามารถเอาชนะมนุษย์ตัวเล็กๆพวกนี้ได้ แม้จะใช้กลุ่มรหัส หกหกหก ออกมาเร่งเร้าภารกิจให้เสร็จโดยเร็ว แต่ก็ดูเหมือนว่ามนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ก็ยังไม่สามารถทำงานให้เป็นชิ้นเป็นอันได้สักเท่าไหร่ มีแค่เตือนและขู่ไปวันๆ ด้วยการกระทำให้เกิดอุทกภัยในทั่วโลกแบบจิ๊บจ๊อยที่ไม่สามารถทำให้มนุษย์พวกนี้ระคายเคืองอะไรได้เลย สงครามภาคสองระหว่างพระเจ้ากับจักรพรรดิสีจิ้นผิง จึงจำเป็นต้องเกิดขึ้นอีกครั้ง น้ำท่วมครั้งที่สามในเมืองเซินเจิ้น จากการทำงานที่ผิดพลาดของรหัส หกหกหก ที่แทนที่จะส่งพายุฝนมาตกบนเขื่อนยักษ์ แต่ทะลึ่งปัญญาอ่อน ส่งมวลพายุฝนมาตกจำนวนมากที่ใต้เขื่อนแทนสงครามแก้มือภาคสองจะเริ่มจากบ่ายของวันนี้ ภาพมวลพายุฝนจากตอนล่างของคีกีสถาน ได้เดินทางมาถึงมณฑลหูเป่ย และกินพื้นที่ครอบคลุม มณฑลที่อยู่เหนือแม่น้ำแยงซีทั้งหมด และน่าจะเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องที่สุด ที่มวลพายุฝนทั้งหมดจะพร้อมใจกันตกหนัก ที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ที่เม็ดฝนทั้งหมดจะต้องเติมลงในแม่น้ำแยงซี ตรงเขื่อนยักษ์สามผาแบบเต็มๆ ชนิดที่ไม่ตกที่อื่นแบบเสียเวลาเหมือนที่ผ่านมา วันนี้และเวลาเดียวกัน พายุจากมองโกเลียที่มีขนาดใหญ่ พายุลูกนี้มีขนาดเทียบเท่ากับพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมด ก็จะเข้ามาถล่มมณฑลเหยหลงเจียง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเป็นครั้งที่หกแต่พายุลูกนี้จะใหญ่ที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพื่อให้ฝนตกหนักที่สุดในตอนบนเหนือเขื่อนยักษ์สามผาของจักรพรรดิสีจิ้นผิง เพื่อให้มวลน้ำทั้งหมดทุกเม็ดไหลลงมาสมทบกับพายุฝนที่ตกในเขื่อนยักษ์สามผา ในเวลาเดียวกันในวันนี้พายุไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ทั้งหมดได้หายไปจากจอเรดาร์กลายเป็นแค่กระแสลมฝนทั่วไปแต่วันนี้ในเวลาเดียวกันจะเจอพายุจำนวนมากมาจากทุกทางจะมุ่งเข้าสู่ประเทศจีนทั้งหมดเป้าหมายคือเขื่อนยักษ์สามผาของจักรพรรดิสีจิ้นผิงในวันนี้มีคนไทยหลายคนที่บ่นว่าฝนตกน้อยและยังไม่สะใจฝนตกเท่าเยี่ยวมดพระเจ้าเลยประทานมวลพายุฝนทั้งสองด้านชนิดแบบรุนแรงที่สุดให้ตีเข้าสู่ประเทศไทยประเทศเดียวแบบเต็มๆและเมื่อพายุสองลูกนี้เดินทางมาบรรจบกันวันไหน ก็จะกลายเป็นซุปเปอร์พายุฝนชนิดแบบหนักและรุนแรงที่สุดมอบเป็นของขวัญให้กับคนไทยทุกคนชนิดแบบว่าเราอาจได้เห็นกรุงเทพมหานครน้ำท่วมถึงสองเมตรเลยก็ว่าได้เขื่อนยักษ์สามผาของจีนฝนตกหนักพร้อมกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ที่ประเทศจีนภาพใหญ่ในภาพแรกแสดงเส้นสีแดงคือเส้นทางของแม่น้ำแยงซีจากต้นน้ำทางทิศตะวันตกทางซ้ายมือผ่านมณฑลหูเป่ยทางเมืองอู่ฮั่นจุดสีฟ้าคือที่ตั้งของเขื่อนยักษ์สามผาของจีนก่อนปลายทางออกทางทะเลตะวันออกที่นครเซี่ยงไฮ้จะเห็นได้ว่าวันนี้มวลพายุฝนขนาดใหญ่ที่จะตกพร้อมกันเติมมวลน้ำให้แม่น้ำแยงซีล้วนๆภาพนี้แสดงจุดเล็กๆสีแดงคือที่ตั้งเขื่อนยักษ์สามผาเพื่อให้ดูเปรียบเทียบขนาดกับมวลพายุฝนขนาดใหญ่ในสงครามภาคที่สองจะเห็นได้ว่าเขื่อนยักษ์สามผาของจีนนี่เล็กเท่าหัวไม้ขีดไฟเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับมวลพายุฝนขนาดใหญ่ภาพที่สามที่แสดงจากจอเรดาร์ที่แสดงให้เห็นทิศทางของลมทั้งหมดจากตอนล่างตอนกลางและตอนบนคือการเคลื่อนที่ของพายุฝนทั้งหมดที่พุ่งเป้ามาที่แม่น้ำแยงซีและเขื่อนยักษ์สามผาของจีนมีโอกาสสูงมากที่บริเวณแห่งนี้จะก่อตัวเป็นพายุฝนขนาดใหญ่ที่มณฑลเหยหลงเจียงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกอย่างหนักเป็นครั้งที่หกของมณฑลนี้และทิศทางของพายุฝนทั้งหมดที่เคลื่อนตัวผ่านกรุงปักกิ่งและจะเห็นทิศทางลมชัดเจนว่าจุดหมายทั้งหมดก็คือแม่น้ำแยงซีและเขื่อนยักษ์สามผาของประเทศจีนจับตาพายุสองลูกก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกคาดการณ์ว่า แปด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ดีเฟรชชั่นก่อตัวขึ้นฝั่งเวียดนาม ส่งผลกระทบไทย ทำให้ฝนตกหนักทั่วทุกภาค พายุอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก จำนวนสองลูก ได้แก่ หนึ่ง พายุไต้ฝุ่นคูจิระ มีความแรงระดับหนึ่ง แรงที่สุดคือ ห้า เคลื่อนที่ในทะเลอยู่ห่างจากชายฝั่งญี่ปุ่น ไปทางทิศตะวันออกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร พายุโซนร้อนจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และจะสลายตัวในทะเลประมาณวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย พายุลูกที่สอง พายุจรก่อตัวขึ้นในทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกที่บริเวณชายฝั่งญี่ปุ่น ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร เบื้องต้นเรียกชื่อว่า เก้าแปด ดับเบิลยู มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างไรก็ตาม ต้องติดตามข่าวให้ใกล้ชิดว่ามีโอกาสจะเดินทางมาถึงประเทศไทยหรือไม่ ทางนี้ในทะเลจีนใต้อาจจะมีพายุดีเฟรชชั่นก่อตัวขึ้นและเคลื่อนที่ขึ้นไปฝั่งเวียดนาม ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เมืองวิน ดองฮอย ดานัง และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งคาดว่าจะมีผลทำให้ไทยมีฝนตกหนักมากขึ้นในทั่วทุกภาคของไทย